สวัสดีครับ นะครับในคลิปนี้นะครับมาพบกัน กับลูกเสือ เนตรนารีสามัญรุ่นใหญ่นะครับมัธยมชั้นปีที่ 1 ที่ 2 และที่ 3 นะครับ ในคลิปนี้นะครับคุณครูจะมาพูดถึงประวัติความเป็นมานะครับของคณะลูกเสือแห่งชาตินะครับ ความเป็นมาเป็นอย่างไรนะครับ การลูกเสือไทยนะครับได้กำเนิดขึ้นในประเทศไทย หลังจากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงประกาศจัดตั้งกองเสือป่าขึ้น เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2554 โดยมีพระราชประสงค์ที่จะหัดข้าราชการพลเรือนทั้งหลายที่ไม่ได้เป็นทหาร ให้ได้เรียนรู้วิชาทหารไว้เป็นกำลังของชาติในยามสงคราม และในยามสงบ ก็จะได้ช่วยราชการในการปราบปรามโจรผู้ร้ายหรือการจลาจลได้ด้วย การเสือป่าได้เป็นที่สนใจของข้าราชการพลเรือนในสมัยนั้นเป็นอย่างยิ่งทุกอย่างเป็นไปตามพระราชประสงค์ทุกประการ ต่อมาพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้พระราชดำริที่จะตั้งกองลูกเสือขึ้นอีกหน่วยหนึ่งเพื่อฝึกหัดเด็กๆให้เป็นเด็กที่มีพลานามัยดี มีจิตใจกล้าหาญ ซื่อสัตย์สุจริตจงรักภักดีต่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ จึงได้จัดตั้งกองลูกเสือขึ้นเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2554 หลังจากที่ได้โปรดเกล้าให้ตั้งกองเสือป่าขึ้นเป็นเรื่องของผู้ใหญ่มาได้ 2 เดือนนะครับจำไว้นะครับเดี๋ยวจะเป็น แบบทดสอบนะครับจำให้ดีนะครับตั้งลูกเสือวันไหนพศอะไรนะครับ นับจากประเทศไทยความเป็นมาของพระราชบัญญัติลูกเสือฉบับที่ใช้ในปัจจุบันนะครับนับจากประเทศไทยมีการประกาศใช้ข้อบังคับลักษณะปกครองลูกเสือฉบับแรกเป็นต้นมา ก็มีการแก้ไขและปรับปรุงข้อบังคับ ลักษณะปกครองลูกเสือเป็นครั้งคราวมาโดยตลอดจนกระทั่งพ.ศ. 2482 จึงได้มีการบัญญัติให้ตั้งคณะลูกเสือมีสภาพเป็นนิติบุคคล ต่อมานะครับคณะลูกเสือแห่งชาติได้ถือกำเนิดขึ้นในพ.ศ. 2482 เป็นต้นมา ต่อมาได้มีการร่างพระราชบัญญัติลูกเสือออกใช้อีกฉบับหนึ่งในปีพ.ศ. 2490 จากนั้น ได้มีการออกพระราชบัญญัติลูกเสือพ.ศ. 2551 เมื่อวันที่ 4 มีนาคม 2551 ขึ้นใช้บังคับแทนฉบับพ.ศ. 2507 พ.ศ. 2509 พ.ศ. 2528 และพ.ศ. 2530 วัตถุประสงค์ของคณะลูกเสือแห่งชาตินะครับวัตถุประสงค์ของคณะลูกเสือแห่งชาติตามพระราชบัญญัติลูกเสือพ.ศ. 2551 ได้กำหนดวัตถุประสงค์ของคณะลูกเสือแห่งชาติไว้ดังนี้ นะครับ ให้มีนิสัยในการสังเกตจดจำนะครับให้ซื่อสัตย์สุจริตให้รู้จักบำเพ็ญตนเพื่อสาธารณประโยชน์รู้จักการทำฝีมือ รู้จักการส่งเสริมจารีตประเพณีวัฒนธรรมเป็นต้น นะครับอำนาจหน้าที่ของสภาลูกเสือไทยนะครับอันนี้เดี๋ยวจะอยู่ในบททดสอบนะครับให้ ลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ม.1 ม.2 ม.3 ดูให้ดีนะครับสภาลูกเสือไทยนะครับประกอบด้วยบุคคลในตำแหน่งต่างๆดังแผนภูมิสภาลูกเสือไทยต่อไปนี้นะครับเห็นแล้วใช่ไหมครับอยู่ตรงนี้นะครับ ต่อด้วยคณะกรรมการ บริหารลูกเสือแห่งชาตินะครับเป็นองค์กรบริหารของคณะลูกเสือแห่งชาตินะครับประกอบด้วยอยู่ที่ตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับ เมื่อเรามาทราบนะครับการบริหารของคณะลูกเสือแห่งชาติ ต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีแบบทดสอบงานให้กับ ลูกเสือเนตรนารีสามัญรุ่นใหญ่นะครับมัธยมชั้นปีที่1ที่2และที่3นะครับมีทั้งหมด15ข้อ นะครับให้ทุกคนนะครับทำลงนะครับการรอบวงกลมนะครับกอไก่ขอไข่ คอควายและงองูข้อที่1ถึงข้อที่15โดยลงในสมุดลูกเสือเนตรนารีของลูกเสือเองนะครับอยู่ที่บ้าน นะครับโดยไม่ต้องเขียนโจทย์นะครับอย่างเช่นข้อที่1ให้ลูกเสือเนตรนารีเขียนกอไก่ขอไข่คอควายงองูแล้วก็วงกลมข้อที่คิดว่าถูกเท่านั้นเองนะครับแล้ว เมื่อเข้าโรงเรียนแล้วก็นำใบงานนั้นมาส่งนะครับสำหรับคลิปนี้ สำหรับลูกเสือเนตรนารีสามัญรุ่นใหญ่มัธยมศึกษาชั้นปีที่1ที่2และที่3คุณครูก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ